สวัสดีค่ะชาวราศีเมษวันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษนะคะ เป็นเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ เอ่อเราจะดูกันในลักษณะของการเปิดแบบหน้าไพ่ขึ้นมาอย่างไรก็จะ อธิบายไปตามรูปที่ปรากฏในหน้าไพ่นะคะ ซึ่งชาวราศีเมษนั้นเป็นคนธาตุไฟ มีดาวอังคารเป็นตัวตนตนุรักษ์เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียเป็นคนที่ชอบเสี่ยงเป็นคนใจร้อนแล้วก็เป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็วเป็นคนที่มีความคล่องแคล่วว่องไวเป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจแล้วก็เป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วก็จะรักเพียงใจเดียวนะคะเอ่อแล้วก็แต่ว่าเป็นคนมีเสน่ห์เจ้าชู้หน่อยๆหมายถึงว่าเขาไม่ได้เจ้าชู้แต่เขาแบบเป็นคนสนุกสนานเขาคนเป็นคนแบบ friendly อะไรพวกนี้นะคะก็เลยทำให้ดูว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้แต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่เป็นคนเจ้าชู้นะคะเขาเป็นคนแค่ชอบความสนุกสนานชอบความบันเทิงเท่านั้นนะคะเราเป็นเรื่องของภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ซึ่งช่วงจังหวะของเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษนั้นนะคะในเรื่องของความรักยังคงฝังลึกฝังใจอยู่กับเรื่องราวเก่าๆนะคะเป็นความรักที่มันเป็นอดีตไปแล้วมันจบมันแล้วนะคะแต่ว่าในช่วงจังหวะนี้ดาวอังคารซึ่งเป็นตัวตนตนุรักษ์ของชาวราศีเมษนั้นเดินถอยหลังนะคะเดินพักนั่นเองนะคะซึ่งดาวอังคารนั้นก็เริ่มมนมาตั้งแต่วันที่ห้าพฤศจิกายนถึงวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนมนหมายความว่าหยุดนิ่งอยู่กับที่เคลื่อนที่แบบช้าๆไม่ค่อยเดินหน้าเวียนอยู่ในลักษณะของการที่ไม่ค่อยจะเคลื่อนไหวไปหน้าหรือไปหลังอะไรแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวประมาณวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนถึงวันที่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวอังคารก็จะย้ายเอ่อจะถอยอีกนะคะถอยหมายถึงว่า ดาวพักนั่นเองนะคะดาวอังคารพักทำให้ตัวตนของชาวราศีเมษนั้นมีเรื่องราวของความที่ มีการคิดถึงคนรักเก่าคิดถึงอดีตที่ผ่านมาคิดถึงเพื่อนเก่าคิดถึงอะไรที่เป็นของเก่านะคะ ยังฝังจำอยู่กับเรื่องราวเก่าๆที่มันได้ ถูกลบล้างหรือ มันอาจจะจบไปนานแล้วหรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่มันคือประมาณว่า ยังไม่ลบเลือนออกไปจากใจของชาวราศีเมษนั่นเองนะคะยังคงฝังลึกอยู่ในใจยังคิดถึงคนรักเขาทั้งทั้งที่ว่ามีคนหยิบยื่นความรักให้กับคุณแต่คุณไม่เหลียวหลังมาดูเลยคุณได้แต่มองก้มหน้ามองในอดีตที่ผ่านมาคุณยังฝังลึกแน่นอยู่กับความรักเก่าๆนะคะคุณยังคงเจ็บปวดยังระลึกถึงเขาอยู่ซึ่งเป็นช่วงที่ดาวอังคารเดินผิดปกติตัวคุณนั่นเองนะคะยังเดินคงผิดปกติแล้วก็เป็นเรื่องราวของการที่จะคิดถึงความรักเก่าๆได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษในช่วงจังหวะเดือนธันวาคมนี้คุณจะได้รับรู้เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกระทำของคุณในช่วงที่ผ่านมาคุณทำอะไรไว้คุณจะได้รับผลแบบนั้นถ้าคุณทำดีคุณก็ได้ผลดี ตอบแทนกลับคุณมาแต่ถ้าคุณทำอะไรที่ไม่ดีไว้สิ่งเหล่านั้นก็จะย้อนกลับเข้าหาตัวคุณเองนะคะในเดือนธันวานี้เป็นต้นไปนะคะอาจจะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณถ้าคุณทำแต่สิ่งดีๆเข้ามาคุณก็ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆแต่ถ้าคุณทำสิ่งที่ไหนที่มันไม่ดีนะคะก็สิ่งเหล่านั้นมันจะ มาตอบสนองคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็ชาวราศีเมษนั้นมีคนที่เป็นลักษณะของ ชาวธาตุน้ำนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นสุภาพบุรุษเป็นคนที่มีลักษณะของความเจ้าชู้นิดๆบ่อยๆหน่อยๆนะคะเป็นคนสนุกสุขุมนุ่มลึกเป็นคนที่มีลักษณะของคนธาตุน้ำก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะราศีกรกฎราศีพิจิกหรือราศีมีนนะคะหยิบยื่นความรักมาให้กับคุณนะคะคุณจะได้เจอเจอผู้ชายคนนี้เขาจะหยิบยื่นความรักมาให้คุณเขาจะเป็นคนที่อาจจะทำให้คุณได้เปิดใจอีกครั้งหนึ่งสำหรับเรื่องราวที่ในอดีตสำหรับบางคนบางท่านถ้าคุณยอมเปิดใจคุณจะได้เจอคนคนนี้ที่เขาจะหยิบยื่นความรักมาให้คุณก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเขาอาจจะรอคอยคุณอยู่ว่าเมื่อไหร่คุณจะเปิดใจนะคะคุณก็ อย่าซีเรียสอย่าคิดมากอย่า บางคนบางท่านนะคะยังฝังลึกอยู่ความทรงจำครั้งเก่ายังผิดหวังยังเจ็บปวดทรมานยังทุกข์ อยู่ยังประมาณว่าคิดถึงแต่เรื่องของอดีตผิดหวังแล้วก็เศร้าใจทุกข์ใจอะไรแบบนี้นะคะกลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับนะคะเป็นลักษณะของการที่คิดถึงคนรักเก่าๆคิดถึงสิ่งเก่าๆคิดถึงเรื่องราวที่มันผ่านไปแล้วนะคะก็แม่หมอไม่รู้จะช่วยยังไงดีนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นเวรกรรมของแต่ละคนนะคะกรรมใครกรรมมันนะคะแต่ถ้าคุณคิดในแง่บวกๆนะคะเป็นสิ่งที่มาสอนใจคุณนำเรื่องราวเหล่านั้นมาสอนใจคุณนะคะคุณรักตัวเองให้ดีก่อนก่อนที่จะรักคนอื่นนะคะ รักตัวเองหนึ่งร้อยรักคนอื่นสักประมาณเจ็ดสิบเผื่อไว้สำหรับผิดหวังสามสิบเราจะได้ไม่เจ็บหนักนะคะแล้วเรื่องการงานของชาวราศีเมษนั้นในจังหวะช่วงจังหวะเดือนธันวาคมนี้ก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าดาวการงานของชาวราศีเมษนั้นเป็นดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์นั้นตอนนี้สถิตอยู่ในราศีกุมนะคะซึ่ง เป็นภพเรือนลาภโชคลาภนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของการงานของคุณก็มีความเจริญรุ่งเรืองมีเรื่องราวของการที่จะได้มาซึ่งลาภผลผลประโยชน์นะคะจากการงาน ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วก็ชาวราศีเมษนั้นเป็นคนที่มีงานเยอะมากนะคะเป็นงานที่มันเหนื่อยมันหนักมันเครียดมันซีเรียสคุณก็บางครั้งบางคราวรู้สึกว่าเบื่อหน่ายยิ่งตอนนี้ตัวตนตนุรักษ์ของคุณนั้นเดินถอยหลังด้วยทำให้คุณรู้สึกว่า เหนื่อยขี้เกียจเบื่อ รู้สึกว่ามันหมดแรงหมดเรี่ยวแรงนะคะมันเป็นงานที่เยอะมากมันทำเป็นงานที่ต้องใช้สมองแล้วก็มีความที่หนักเหนื่อยคุณอาจจะเครียดคุณอาจจะซีเรียสคุณอาจจะท้อแท้คุณอาจจะหมดกำลังใจก็เป็นไปได้ด้วยในเช่นจังหวะนี้นะคะ แล้วก็ บางคนบางท่านนั้นก็ยังมีความทะเยอทะยานในเรื่องราวต่างๆนะคะคุณเป็นนักสู้นะคะชาวราศีเมษเป็นดวงเมืองดวงโลกด้วยนะคะลัคนาราศีเมษมีดาวอาทิตย์นะคะของดวงเมืองดวงโลกนั้นนะอยู่ที่ราศีเมษแล้วตัวตนของคุณก็เป็นดาวอังคารอยู่ที่สถิตที่ราศีเมษด้วยนะคะ เป็นคนนักรบนักสู้ใจเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนะคะเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นอะไรที่มันประมาณว่าเผชิญหน้ากันโดยที่ไม่เกรงกลัวต่ออะไรทั้งสิ้นนะคะแม้ว่าปัญหานั้นมันจะเกิดขึ้นอย่างไรคุณจะพร้อมที่จะแก้ไขมันแล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะคะคุณเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณมีความคิดที่มันหลากหลายนะคะ สำหรับคนบางคนนั้นในเรื่องของความรักคุณก็จะเจอเจอคนที่มีรักแท้เข้ามาสู่ชีวิตคุณอาจได้พบเจอคู่ครองคนรักนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีนั้นได้ย้ายเข้าสู่ภพเรือน ภพเรือนสัตชะนะคะคุณก็อาจจะได้พบเจอจากความเป็นเพื่อนฝูงก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เจอกันแล้วก็อาจจะเป็นคู่บุพเพสันนิวาสที่อาจจะต่อเติมในเรื่องของความรักถึงขั้นได้แต่งงานกันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศี เมษนะคะแล้วบางคนบางท่านก็จะเจอคนที่มีลักษณะของความเจ้าชู้หน่อยๆเพลย์บอยนิดๆแล้วก็เป็นคนที่มีลักษณะของการที่เมื่อเจอเจอใครแล้วก็มักจะไม่ค่อยชอบผูกมัดตัวเองนะคะแบบประเภทประเภทว่า one night stand นะคะจบไปก็จบกันไปเลยนะคะไม่ค่อยเอ่อคือชอบคนแบบชอบเป็นอิสระไม่ต้องการที่จะผูกมัดนะคะในเรื่องราวของความรักนั้นนะคะเป็นผู้ชายที่มีความรู้ความสามารถมากเป็นคนที่มีลักษณะของการที่เป็น มือหนึ่งชี้บนฟ้าอีกมือชี้ลงดินก็เป็นคนที่สามารถอย่างรู้ฟ้าดินนะคะเป็นคนที่มี sixth sense เป็นคนที่มีลักษณะของการเป็นหมอดูเป็นโหรเป็นอาจารย์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่คนคนนี้เขามีความรู้ความสามารถมากอย่างไรก็ตามแต่ที่ถ้าเขาเรียนวิชาไหนหรือศาสตร์แขนงไหนมาเขาจะมาทำงานในศาสตร์แขนงที่ไม่ตรงกับที่เขาเรียนมานะคะนั่นก็เป็นลักษณะของตัวชาวราศีเมษหรือคน ที่เข้ามาในชาวราศีเมษนั่นเองนะคะความรักของชาวราศีเมษในช่วงจังหวะนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของการเดินทางนะคะอาจจะมีการเดินทางไกลแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ชาวราศีเมษเองนั้นจะเดินทาง ไป เรื่องราวต่างๆไปหาคนรักคนรักที่อยู่ไกลๆหรือคนเป็นคนที่มีลักษณะสองจิตสองใจหมายความว่าลักษณะด้านหนึ่งก็เป็นด้าน สีขาวเห็นไหมคะเป็นอะไรอีกด้านหนึ่งเป็นสีดำ คุณจะเห็นว่าบางคนนั้นมีสองจิตสองใจก็หมายความว่า สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราควรกระทำหรือไม่เป็นสิ่งที่ดีนะคะและอีกสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราควรทำหรือไม่เราต้องตัดสินใจว่าเราจะทำในสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ดีถ้าคุณทำในสิ่งที่ดีๆเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้พบเจอสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะคะแล้วก็มันจะเป็นไปตามที่ผลกรรมนั้นจะส่งผลให้คุณเพราะฉะนั้นคิดให้ดีก่อนนะคะว่าคุณจะทำยังไงนะคะซึ่งในปีนี้ในเดือนนี้ซึ่งเป็นเดือนธันวาคมส่งท้ายปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วปีใหม่คุณก็ได้เจอเจอคนที่ ดีสิ่งที่ดีมีความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาถ้าคุณทำสิ่งดีๆนะคะจะส่งผลให้คุณมีความสุขความเจริญความรุ่งเรืองสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ